เป็นเซรั่มรักแร้ลูกค้ามันจะเป็นแบบนี้นี่ตรีชฎาเซรั่มลูกค้าขาตัวนี้เป็นเซรั่มรักแร้เข่าตาตุ่มน่อง คืออันนี้บอกเลยอันนี้มันไม่ใช่ของตัวนี้ตัวตัดใหม่มันมีของตัวใกล้หมดแล้วเนื้อของนางจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบใสๆขาวๆเลย บาบาร่าไม่มีนี่แหละประเด็นน่ะใช้ดีมากค่ะเห็นไหม เนื้อของนางจะเป็นเนื้อปุ้ยเยอะเกินไปเนื้อจะเป็นเซรั่มแบบนี้เลยค่ะ ตรีชฎาใช้ดีมากมึงกูยังไม่ได้เคยพูดเลยกูยังไม่เคยขายเลยปะสำหรับใครที่กลิ่นตัวแรงนี่กลิ่นตัวแรงนี่รักลงรักแร้กลิ่นตัวหนังกงหนังไก่ตาตุ่ม เนี่ยกลิ่นตัวแรงตรีชฎาอุ๊ย กลิ่นเต่าเอาดู กลิ่นไม่มีเลยค่ะหลังจากใช้2 อาทิตย์เธอฉันไม่ได้รับจ้างฉันไม่ได้ฝากเลยฉันพูดอันนี้ฉันใช้ มันใช้ดีเนี่ยใช้ดีใช้อยู่ค่ะมันจะเป็นเซรั่มแก้วเห็นบอ ฉันไม่ได้รับอะไรเลยแกเห็นไหมเนี่ยแบบหนังไก่มันจะนิ่มแล้วแบบเนี่ยรักแร้มันจะขาวแบบเนียนแบบนี้เลยตรีชฎาใช้ดีมากข้อพับเข่าตาตุ่มใช้ได้หมดเลยค่ะข้อศอกแบบเนี้ยเนี่ยดำๆหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงสำคัญเวลาต้องมองผู้หญิงต้องมองเข่า เอาจริงๆเอาจริงๆใครจะรับวันนี้นะคะลูกค้าให้ลูกค้า3 ซอง150 บาทส่งฟรี ขอดูเนื้อเซรั่มอีกนิดนึงหน่อย3 ซองนะ150 บาททำไมพี่ตัวไม่ขายเป็นซองคะโหพี่ได้ไปแล้วพี่จะแบบขอบคุณที่มีคือลูกค้าต้องพูดตรงนะถ้าไม่ได้ซื้อจากร้านตัวอีกหอมค่ะไม่แพ้ถ้าไม่ได้ซื้อจากร้านตัวอีกนะ พี่ใช้รอบเนี้ยถ้ามันดีพี่ต่อเนื่อง มันเป็นเซรั่มแบบใสๆกลิ่นแม่งหอมแก้วมึงดู มึงดู เอามึงเอาโอ๊ตไป เอาไปให้มัน มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ เอามึงลองเลยมึงจะได้รู้กินเต่าทั้งวันแก้วเชื่อไหม แก้วเชื่อไหมอันนี้ฝากคือมันเยอะไปไงลูกค้ามันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นอันนี้ฝากกลิ่นหอมแล้วมันแห้งเลยมันหมดสมัยแบบนี้แล้วนะฉันจะบอกเลยเนี่ย แห้งเลยคือหลักๆดีๆอ่ะใครที่แบบข้อพับ คอพับเข่าตาตุ่มข้อศอกอย่างเงี้ยเนี่ย หอมมากแล้วแห้งเลย ฉันอยากจะบอกว่าขอบคุณที่มีสิ่งแบบนี้บนโลก